เรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้ก็เร่งเดินหน้ากันในหลาย ๆ จังหวัดทีเดียวนะคะ ก็เลยทำให้ในส่วนของปราจีนบุรีเขาจัดโครงการถวายการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะคะได้เปิดโครงการถวายการให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่แด่พระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดปราจีนบุรี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องด้วยในวันที่ 2 เมษายนนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดปราจีนบุรีจึงได้ร่วมกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรีสำนักงานสาธารณสุขส่วนราชการคณะสงฆ์จัดโครงการถวายการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แด่พระภิกษุสงฆ์โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะก็คือพระภิกษุสงฆ์จากวัดต่างๆในจังหวัดปราจีนบุรีที่มีอายุ 55 ปีขึ้นไป หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 55 ปีแต่ว่ามีโรคประจำตัวเรื้อรัง สมัครใจเข้ารับการฉีดวัคซีนและเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาอย่างน้อย 10 เดือนจำนวนทั้งสิ้น 325 รูปนะคะถือว่าเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยจากโรคไข้หวัดใหญ่รวมทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเสร็จจากการฉีดวัคซีนในครั้งนี้แล้วนะคะก็ได้มีการถวายเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วย